สวัสดีค่ะ พบกับช่องปนัดดา YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้แอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า naerpod นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันทางการศึกษานะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานที่ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสไลด์โชว์นะคะ แล้วก็เสนอเนื้อหาบทเรียนนะคะ แล้วก็สร้างแบบทดสอบเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้ามาตอบคำถามได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า naerpod นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรา เสร็จแล้วให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกล็อกอินด้วยอีเมลหรือว่า Google นะคะ ส่วน ตรงนี้นะคะจะเป็น เอาไว้ใส่รหัสโค้ดนักเรียนนะคะ เวลาเราสร้าง เว็บไซต์เสร็จปุ๊บ มันก็จะให้รหัสโค้ดกับผู้สร้างมา ผู้สร้างก็เอาไปให้นักเรียนเพื่อที่จะเข้าร่วมบทเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ระบบกันดูนะคะ เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะคะ อ่า มันก็จะโชว์หน้านี้ให้เรานะคะ ตัวนี้ก็คือตัวที่เคยสร้างไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองสร้างใหม่ก็คือคลิกไปที่บทเรียน ใน naerpod นะคะ ตัวนี้คลิกเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะให้เราอัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการสร้างเป็นสไลด์โชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PowerPoint ไฟล์ Word ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้หมดนะคะ เอาวันนี้เราจะมาเพิ่มเป็นไฟล์ PowerPoint นะคะ ให้เราคลิกไปที่เพิ่มสไลด์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกเพิ่มเนื้อหาได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกไปเลือกสไลด์โชว์นะคะ แล้วก็เลือกตัวแรกเพื่อที่จะอัปโหลดค่ะ อันนี้สมมุติว่าเราเตรียมไฟล์ที่จะ นำมา ทำเป็นเนื้อหาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ อัปโหลดลงมาเลยค่ะ มันก็จะทำการอัปโหลดให้เราอยู่นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้กำลังจะประมวลไฟล์ให้เราอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะคะ พอเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสร้างแบบทดสอบหรือว่าคำถาม กันนะคะว่ามันจะ มีวิธีการสร้างยังไงนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะเน็ตนะคะ เพราะว่าเน็ตใช้ ต่อจากมือถือนะคะ มันอาจจะนานนิดนึง เดี๋ยวเราก็รอไปก่อนนะคะ โอเค กำลังจะได้แล้วนะคะ เว็บไซต์นี้ดีนะคะ มันเป็น อ่า อ่า เว็บ อ่า เอาไว้สำหรับจัดสื่อการเรียนการสอนนะคะ จากเครื่องของอาจารย์นะคะ ไปยังอุปกรณ์ของผู้เรียนได้อย่างง่ายดายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองสร้างแบบคำถามนะคะ ว่ามันจะทำพร้อมกันได้ไหมนะคะ อ่ะ ให้เราคลิกไปที่เพิ่มสไลด์นะคะ เสร็จแล้วเพิ่มกิจกรรมค่ะ คลิกไปที่แบบทดสอบค่ะ โอเคค่ะ มันจะให้เราป้อนคำถามตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเราเตรียมคำถาม อ่า จากบทเรียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ อ่า เอาคำถามข้อคำถามมาใส่เลยค่ะ อันนี้ก็คือคำถามนะคะ คำตอบนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยตัวเลือกตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเราจะเอาแค่สามตัวเลือกนะคะ เพิ่มคำตอบตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าเพิ่มคำตอบนะคะ สำหรับคำตอบไหนที่ถูกนะคะ เราก็จะคลิกถูกตรงนี้ไว้ค่ะ แล้วก็เพิ่มคำถามตรงสีเขียวนี้นะคะ ก็เพิ่มคำถาม โอเค ก็เพิ่มคำตอบ เราจะทำให้ดูแค่สองข้อนะคะ อ่า สมมุติว่าเราตั้งคำถามไว้กี่ข้อ เราก็แล้วแต่ว่าเราจะทำเลยค่ะ อันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกไปที่บันทึกค่ะ อ่า อ่า ตรงนี้เสร็จแล้วให้เราคลิกไปที่บันทึกและออกนะคะ อ๋อ ตรงนี้มันยังอัปเดต เอ่อ อัพไฟล์ให้เราไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นรายละเอียดของบทเรียนนะคะ ให้เราใส่ อ่า ชื่อของบทเรียนลงไป เมื่อกี้ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็ใส่คอมพิวเตอร์นะคะ เรื่องก็อาจจะเป็น เลือกหัวข้อเรื่องเทคโนโลยีแล้วกัน แล้วก็บันทึกและออกเลยค่ะ คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้สร้างไปแล้วชื่อนี้มันเอาซ้ำไม่ได้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ เราก็จะคลิกเข้าไปในบทเรียนค่ะ จะเห็นโค้ดตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ ก็คือว่าเราแชร์โค้ดตรงนี้ออกไปให้นักเรียนนะคะ เวลานักเรียนเข้ามาใช้งานก็จะ เข้าโดยโค้ดตรงนี้ค่ะ โอเค อันนี้ก็คือบทเรียนของเรา เราก็สามารถ เลื่อนดูศึกษาก่อนที่จะไปตอบคำถามนะคะ เราก็คลิกต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือ สีเขียวนี่คือคำตอบนะคะ อันนี้ก็คือเราเป็นผู้สร้างเว็บเราจะไม่สามารถทำแบบทดสอบได้นะคะ โอเค สำหรับวิธีการใช้ naerpod เบื้องต้นก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ก็สำหรับใครที่จะลองทำตามนะคะ ก็สามารถทำได้ตาม ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ